ครับพี่น้องชาวพุทธที่รักยิ่งครับ ผมศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ประธานชมรมพิทักษ์พระพุทธศาสนา วันนี้ผมอยากจะชวนพี่น้องคุยในประเด็นที่นสล.หรือที่สาธารณประโยชน์ใช้ร่วมกัน ของพลเมืองนะครับ ประเภทพลเมือง มีหลายครั้งนะครับ อย่างที่ผมเรียนในหลายๆคลิปว่าพระเจ้าพระสงฆ์หรือคนที่เข้าไป นิมนต์พระเข้าไปแล้วไปสร้างวัดสร้างวาในที่นสล.หรือสาธารณประโยชน์นั้นถูกดำเนินคดี จนหลายศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงนะครับ แล้วก็ ดำเนินคดี ถึงที่สุดนะครับ ให้ปรับแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยนะครับ พี่น้องครับ หลายครั้งผมยังจะยืนยันกับพี่น้องไว้ว่าที่สาธารณประโยชน์หรือที่นสล.ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกันหรือสาธารณประโยชน์นั้นเนี่ย เจตนาของกฎหมายก็คือ การที่พลเมืองเข้าไปใช้ประโยชน์ ในที่แปลงนี้ร่วมกันได้ ผมบอกว่านิยามศัพท์เหล่านี้ ถูกต้องแล้วแต่การตีความหรือการบังคับใช้กฎหมายผมยัง มีความเชื่อว่าเป็นการตีความหรือ แปลความหมายของ นิยามศัพท์เหล่านี้เพี้ยนไปพอสมควรโดยเฉพาะ ศาลเองนั้นได้ ยึดข้อกฎหมาย หลายๆมาตรา เนื่องจากว่าผู้เข้าไปใช้นั้นไม่มีสิทธิ์โดยชอบโดยกฎหมายก็จริงอยู่แต่ว่าเจตนาของกฎหมายนั้นก็คือเป็นที่ที่พลเมืองสามารถเข้าไปใช้ร่วมกัน กิจกรรมในการสร้างวัดเนี่ยยังไงก็มองว่าเป็นกิจกรรม สาธารณประโยชน์เป็นกิจกรรมที่พลเมืองสามารถเข้าไปใช้ร่วมกันได้ ผมไม่เคยเห็นวัดที่สร้าง แล้วห้ามนายกนายขอคนโน้นคนนี้เข้าไปใช้ประโยชน์ไม่มีครับ การสร้างวัด ในที่สาธารณประโยชน์สร้างเสร็จแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ทุกคนนะครับฉะนั้นแล้วเจตนาของกฎหมายในการเขียนนิยามศัพท์เนี่ย ผมเองในฐานะที่จบปริญญาเอกเนี่ยหลากหลายสาขาด้วยซ้ำไปนะครับยังมองว่าการตีความของกฎหมายนี่ นิยามศัพท์นี้เขียนชัดเจนมากแต่ว่าการตีความผิดไปจากเจตนารมณ์ของนิยามศัพท์หรือวัตถุประสงค์ของ ในการใช้ป่าร่วมกันพี่น้องผมอยากจะยกตัวอย่างให้พี่น้องดูนะครับว่าในคดีในปี 2547 นะครับเป็นการดำเนินคดีกับนายจำปาคุ้มไทยสงฆ์และนายถนอมเพชรชวงศ์นะครับ โดยพนักงานอัยการมหาสารคามคดีนี้ขึ้นสู่ศาลเมื่อปี 49 ฟ้องว่าจำเลยเนี่ย เข้าไปแผ้วถางบุกรุกและก็ก่อสร้าง สำนักสงฆ์ เนื้อที่10 ไร่1 งานนะครับ สุดท้ายท้ายสุดศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด นะครับจำเลยมีความผิด จึง และมีการสั่งดำเนินสั่งปรับ แล้วก็สั่งจำคุกนะครับ ส่วนโทษจำคุกก็ให้รอเนื่องจากจำเลยนี้เป็นกำนันนะครับ และก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน จำคุกรอแต่โทษปรับนั้นยังจะต้องให้เสียค่าปรับอยู่เหมือนเดิม และที่ท้ายสุดนะครับ การเข้าไปสร้างวัดสร้างวาเนี่ยศาลมองอย่างไงผมไม่รู้นะแต่มีคำหนึ่งที่ศาลบอกว่าเพื่อให้โอกาสพลเมืองกลับตัวเป็นคนดี จึงโทษจำคุกนั้นให้รอ2 ปีโทษปรับให้เหลือครึ่งหนึ่ง ผมเลยบอกคนคิดที่จะสร้างวัดสร้างวาคนที่จะ สืบทอดบำรุงพระศาสนาเนี่ยเป็นคนเลวไปได้อย่างไรศาลถึงบอกว่าให้โอกาสจำเลยกลับตัวเป็นคนดี มันเป็นทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้อันนี้คือเป็นเรื่องที่ คนเข้าไป สร้างวัดในที่ป่าช้าเป็นที่100 กว่าไร่ไปสร้างวัดแค่10 กว่าไร่เศษเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งใน 10ด้วยซ้ำไปนะครับ และเจตนาของผู้สร้างก็สร้างไม่ได้เอามาเป็นส่วนตัวแต่เป็นสมบัติของหลวงเป็นสมบัติของประเทศชาติพระพุทธศาสนาเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดเป็นวัดเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของประเทศชาติ อันนี้คดีนี้นะครับ ดำเนินคดี ที่พักสงฆ์ชั่วคราวนะครับ เขาเรียกว่า เป็นที่พักสงฆ์ ในอำเภอพยัคฆภูมิ อันนี้ศาลสั่งคดีก็คือ1โทษมีโทษปรับแล้วก็มีโทษจำคุกด้วย นะฮะผู้ใหญ่บ้าน กับนายถนอมเพชรวงศ์นะครับ คดีเดียวกันพี่น้อง ในที่แปลงเดียวกัน นะครับในที่แปลงเดียวกัน เป็นที่ที่จะขอสร้างวัดตรงนี้แหละเป็นที่พักสงฆ์ตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ดำเนินคดีเมื่อปี49อันนี้ถูกดำเนินคดีเมื่อปี 6รู้สึกน่าจะเป็นปี62นะครับแล้วมีคำพิพากษาเมื่อปี63หมาดๆนี้นะครับ เป็นที่วัดเดียวกันที่เดียวกันนะครับ ที่อำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคาม หลังจากดำเนินคดีกับผู้ใหญ่เสร็จ เมื่อปี49มีคำพิพากษา ชัดเจน ปี63หลังจากช่วงในระหว่างดำเนินคดีก็จะมีพระที่อยู่ในสำนักสงฆ์นี้สืบเนื่องต่อมา หลังจาก พนักงานอัยการจังหวัดมหาสารคามดำเนินคดีเสร็จสิ้นไปแล้วในที่แปลงนี้ที่สร้างวัดสำนักสงฆ์แห่งนี้ พระก็ยังอยู่ต่อสุดท้ายท้ายสุดอบต.ครับโดยนายก อบต.ก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีพระอีกนะครับข้อหาเดียวกัน สุดท้ายท้ายสุดพนักงานอัยการจังหวัดมหาสารคามฟ้องพระอีก ในที่วัดนี้สำนักสงฆ์แห่งเดียวกันนี่แหละ หลังจากฟ้องฆราวาสเสร็จแล้วก็มาฟ้องพระ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยครับศาลมีคำพิพากษาจำคุกพระ นะครับ แล้วก็สั่งปรับพระนะครับ แต่โทษจำคุกนั้น ให้รอไว้ก่อน6ในกำหนด รอลงอาญาไว้2 ปีนะครับ ส่วนชำระค่าปรับนั้นชัดเจนครับ 7,250 บาทให้พระเสียค่าปรับ สุดท้ายขมวดท้ายนะฮะศาลบอกว่าจำเลยพระเนี่ยนะฮะหมายถึงจำเลยเนี่ยคือพระ กระทำไป โดยไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เป็นไงครับฟังดูแล้วชื่นใจไหม แต่สุดท้ายท้ายสุดไม่วานะโทษจำคุกยังมีปรับชัดเจน ที่ไม่จำคุกเพราะอ้างว่าจำเลยทำไปนั้นเพื่อ เป็นประโยชน์ส่วนตัวไม่ใช่เป็นประโยชน์ส่วนตัวแต่เพื่อดำรงไว้พระพุทธศาสนา เป็นไงครับ วัด ที่แห่งเดียวถูกดำเนินคดี2 ครั้งนะครับเพียงแต่ต่างปี ครั้งแรกดำเนินคดีกับกำนันกับผู้ใหญ่ครั้งที่2ก็คือดำเนินคดีกับพระ พี่น้อง ที่สาธารณประโยชน์ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกันหรือนสลเนี่ยเจตนาจริงๆก็คือ เป็นที่ให้พลเมืองเข้าไปใช้ประโยชน์พระเข้าไปสร้างวัดในที่แปลงนี้ในที่นสลเนี่ย เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นหนึ่งเป็นที่ สร้างเมรุเผาศพแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจเพื่อที่จะให้ญาติโยมในละแวกนั้นเข้ามาใช้ก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์ก็คือเข้ามากราบพระมาไหว้พระมานั่งสมาธิมาสืบสานต่อแล้วก็มาทำลงไว้ถึงพระพุทธศาสนา ตรงนี้มันผิดเงื่อนไขตรงไหนนะครับพี่น้อง ฉะนั้นและสิ่งเหล่านี้การตีความและการ อิงในเรื่องของข้อกฎหมายนะผมถึงบอกว่า ยังเป็นไปโดยมิชอบ หลักการพิจารณา เรื่องลักษณะอย่างนี้นะฮะ ผมอยากให้มีหรือเรียกร้องผู้พิพากษาที่จบทางรัฐศาสตร์มาบ้าง เพื่อที่จะคานผู้พิพากษาที่จบนิติศาสตร์ล้วนๆซึ่งไม่เข้าใจบริบทสังคมเองในบ้านในเมืองเราเนี่ย พี่น้องครับในศาลรัฐธรรมนูญในศาลอื่นๆที่เป็นศาลสูงหรือศาลใหญ่เนี่ยเขาจะมีผู้พิพากษาที่จบ หลากหลายสาขาเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะมาคานกันว่าการตัดสินในเรื่องของสาธารณประโยชน์การตัดสินในเรื่องโน้นเรื่องนี้จะต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง อันนี้การบังคับใช้กฎหมายในศาลประเภทลักษณะอย่างนี้นะผมมองว่า ผู้พิพากษาที่จบรัฐศาสตร์น่าจะควรมีและเข้า